จากประกาศคุกอากาศถูกทำลายปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเหล่าบรรดานักปรุงโอสถที่ถูกกักขังที่นี่ ก็รีบหนีไปโดยมีเฉาอิงเป็นผู้นำแต่สุดท้ายคนที่นำไปก่อนเพื่อนก็คือเสี่ยวเยียน พอเห็นว่าประกาศแตกกระจายปุ๊บ ผู้เฒ่าลูกกูเลยจะบอกว่าตามไปอย่าให้หนีไปได้แม้แต่คนเดียว หลังจากนั้นก็มีชายชุดดำสิบกว่าคนไล่ล่านักปรุงโอสถที่เหลือ ส่วนผู้เฒ่าหมู่กูพูดว่าข้าอยากดูเหมือนกันว่าพวกเจ้าจะกระสึกกระสนได้ถึงเมื่อไหร่กัน โดยเขาล็อกเป้าไปที่เสี่ยวเหยียน หากออกไปในป่ากลับมีคนสองคนกำลังผุบผุบโผล่โผล่ราวกับวานนอนตัวน้อยนั่นก็คือเสี่ยวเหยียนกับเฉาอิงที่กำลังหนีอยู่ แต่จังหวะนั้นเองก็มีฉงชิ่งเข้ามาเสริมทัพอีกหนึ่งคน โดยบอกว่าข้างหน้ามีชายชุดดำกำลังดักพวกเราอยู่แต่ทั้งสองคนไม่ได้ยินเอาแต่หนีอย่างเดียว ตอนนี้เป้าหมายของพวกเขาอยู่ที่เทือกเขาที่มีสัตว์อสูรแข็งแกร่งที่สุดของภูเขาหมื่นโอสถแน่นอนว่าจังหวะที่เสี่ยวเหยียนกำลังพุ่งไปด้วยความเร็วเต็มพิกัดพร้อมกับต้องหยุดชะงัก เนื่องจากสัมผัสได้ถึงบางอย่าง เร็วดีนี่ผู้เฒ่ามู่กูพูด แต่ก็หนีเราเซียนยุทธไปไม่พ้นอยู่ดี อยากให้ต้องเสียเวลาของข้าไปมากกว่านี้เลยอีกฝ่ายก็ยื่นกรงเล็บที่มีเหมือนเปลวเพลิงสีน้ำเงินในจังหวะนั้นเซียวเหยียนก็พูดว่าระวังจังหวะที่ตัวเซียวเหยียนพูดออกมานั้น กรงเล็บนั้นเล็งเป้าไปที่เฉาอิงจังหวะที่เฉาอิงพยายามจะหนีกลับพบว่าร่างกายของตนนั้นกลับถูกผนึกไม่สามารถขยับได้ ชงชิงที่เห็นภาพนั้นกลับหนีเอาตัวรอดเหมือนพวกขี้แพ้แต่ตัวเซียวเหยียนกลับทำไม่ได้เช่นนั้นเลยเรียกหุ่นน้ำมันดินออกมาเพื่อป้องกันเฉาอิงเอาไว้ พอใช้หุ่นมันดินต้านเสร็จก็รีบตวาดให้เฉาอิงรีบหนีไป ตัวนางพอเห็นแบบนี้ก็ได้แต่พูดว่าขอบคุณมาก หลังจากใช้หุ่นมารดินเสร็จเฉาเอินก็หนีไปได้ส่วนทางด้านตัวเขาก็ต้องเก็บซากหุ่นมารดินและหนีไปอีกทิศหนึ่ง ส่วนทางด้านผู้เฒ่ามู่กูก็เลือกที่จะตามเซียวเหยียนเพราะเซียวเหยียนเหมือนเป็นปลาตัวใหญ่ผู้เฒ่ามู่กูพูดในเมื่อเจ้าชอบช่วยเหลือคนอื่นมากนักดูซิว่าจะมีใครมาช่วยเจ้าได้ เขาคำรามออกมาตัวเซียวเหยียนก็รู้สึกได้ถึงความแข็งแกร่งแม้จะไม่เห็นร่างว่าเจ้าหมอนี่กำลังตามมา เซียวเหยียนพูดบัดซบเอ้ยถ้าบีบข้าถึงระดับนี้วันนี้ต่อให้เจ็บหนักจะลากเจ้าลงนรกไปด้วยในหัวของเขาตอนนี้สันนิษฐานเกี่ยวกับเรื่องเลวร้ายที่จะเกิดขึ้นแต่ความเร็วของเซียวเหยียนนั้นไม่ได้ลดละเลยแม้แต่น้อยเพราะอีกนิดเดียวก็จะถึงยอดเขาที่สัตว์อสูรตัวนั้นอยู่แล้ว แต่เขากลับพบว่าเจ้าหมอนั่นอยู่ข้างหน้าเขาผู้เฒ่ามู่กูพูดต่อให้เหยื่อจะเร็วขนาดไหนแต่สุดท้ายก็หนีไม่พ้นเนื้อมือของนายพรานอยู่ดีพอได้ยินคำพูดนี้ตัวเสี่ยวหญิงก็เลยถามกลับไปว่าเจ้าก็คือผู้เฒ่ามู่กูสินะ ฮ่าฮ่าในที่สุดเจ้าก็จำข้าได้แต่จำได้ก็ดีแล้วล่ะเจ้าจะได้ตายตาหลับยังไงเล่าไม่ว่าอย่างไรพวกเราก็มีความเกี่ยวพันกันอยู่บ้างว่ากันตามตรงนะบางทีเจ้าต้องเรียกข้าว่าอาจารย์อาซะด้วยซ้ำข้าคงไม่มีวาสนาถึงระดับนั้นผู้เฒ่ามู่กูได้ยินก็ยิ้มเล็กน้อยคราวนี้เราเซียนยุทธจะไม่ยั้งมืออีกแล้วนะสังหารเจ้าก่อนและค่อยจับกุมวิญญาณเจ้าเรามีหลายวิธีมากในการดึงเอาคิดวิชาเผาไหม้ของเจ้าพอเห็นแบบนั้นปุ๊บก็ไม่รอช้าตัวทางด้านผู้เฒ่าหมู่กูก็เริ่มโจมตีแต่ตัวเสี่ยวเหยียนมีความไวที่เป็นทุนเดิมอยู่แล้วจึงสามารถหลบหนีไปได้ แต่ก็หนีไปได้เพียงแค่ชั่วคราวตอนนี้ก็ยังคงโดนไล่โจมตีอยู่ดี และในจังหวะที่โดนผนึกขั้วอากาศบวกกับว่าตอนนี้กรงเล็บใกล้เข้ามาใกล้ตัวเซียวเหยียนก็เลยตัดสินใจใช้อัคคีฟ้าสางจำแลงทั้งสามชั้นเพื่อตอบโต้กลับไปแต่จู่ๆกับมีชายร่างยักษ์คนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นมาต่อหน้าเขา ข้าคนในที่ของข้าแล้วยังจะไม่เห็นหน้าข้าอยู่ในสายตาอีก นี่มันเกินไปแล้วคนที่มานั้นแค่ยื่นกำปั้นออกไปก็สามารถทำลายกรงเล็บได้แล้วเป็นใครอีกผู้เฒ่าหมู่กูถามถ้าเจ้าไล่ล่าคนอื่นข้าอาจจะไม่ยุ่ง แต่เซียวเหยียนเจ้าไม่สามารถแตะต้องเขาได้เสียงนั้นก็คือจือเหยียนผู้เฒ่าหมู่กูตกใจที่นี่มันคือแดนโอสถปกติแล้วก็เข้าได้แค่เฉพาะนักปรุงโอสถที่เข้าร่วมการแข่งขันเท่านั้นแต่นางหนูนี่ไม่เหมือนเลยสักนิดแล้วนางเข้ามาได้ยังไงกันจือเหยียนไม่ได้สนใจนางกลับไปหาเซียวเหยียนพร้อมกับหัวเราะคิกคักจือเหยียนเจ้ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกันเซียวเหยียนถามขึ้นหลังจากหายตกใจข้าหนีออกมานะข้ารู้เจ้าต้องเข้าร่วมงานชุมนุมโอสถอยู่แล้วข้าจึงมารอเจ้าที่นี่ข้าน่าเวทนามากนะหลังจากแยกจากเจ้าข้าก็ไม่มียาเม็ดอร่อยๆให้กินอีกเลยทุกวันนี้เจ้าพวกนั้นเนี่ยบังคับให้ข้ากินแต่ของรสชาติอุบาทคลื่นไส้ชะมัดเซียวเหยียนถามว่าเจ้ายักษ์นั้นเป็นคนในเผ่าของเจ้าใช่ไหมจือเหยียนพยักหน้าแต่เชื่อเธอคำพูดของนางมักเกินจริงเสมอนี่คุยกันเสร็จหรือยังแม่นางน้อยเจ้าคนอยู่ตรงหน้านี้ต่อกรไม่ง่ายเลยนะจะบอกให้ทรงจ้านพูดขึ้นเจ้าตัวยักษ์ไม่ต้องร้อนใจไปไปต่อยกับมันหน่อยจัดการมันได้งานของเจ้าก็เสร็จแล้วเจ้าก็ประเมินค่าสูงเกินไปข้าจัดการมันได้ก็ถือว่าดีมากแล้ว สหายท่านนี้เขาชื่อว่าทรงจ้านนะข้าเรียกเขาว่าเจ้าตัวยักษ์เป็นลูกพี่ใหญ่ของภูเขาหมื่นเภสัชของดีของพิเศษเป็นของเขาทั้งหมดเลยนะทรงจ้านได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกขนลุกยังไงไม่รู้สมบัติที่เก็บสะสมมาตั้งนานโดนนางขโมยเกือบหมด เซียวเหยียนก็รู้แล้วว่าเจ้านี่ก็คืออสูรดุร้ายที่เก่งสุดของยอดเขาหมื่นเภสัช สหายท่านนี้เราผู้เฒ่าไม่ได้มีเจตนาลุกล้ำเทือกเขาของเจ้า หากมีที่ใดล่วงเกินต้องขออภัยแต่คนผู้นี้คือคนที่ข้าต้องการตัวโปรดอย่าได้ก้าวก่ายจะดีกว่า เฮ้ยที่นางบอกท่านก็น่าจะได้ยินแล้วนี่ข้าจำเป็นต้องคุ้มครองเขาเอาไว้เอาเป็นแบบนี้ก็แล้วกันข้าจะไม่ถือสาที่ท่านเข้ามาที่นี่งั้นตอนนี้ท่านก็ออกไปเดี๋ยวนี้เลยว่ายังไง ผู้เฒ่ามู่กูไม่อยากยอมแพ้เพราะเขาต้องการตัวเสี่ยวเหยียนเมื่อเป็นแบบนี้แล้วเช่นนั้นก็ไปตายเถอะ ทั้งสองก็เริ่มต่อสู้กันแน่นอนสงจ้านพูดว่า ข้าเองก็ผ่านพ้นมานานหลายปีเหมือนกัน แต่ก็ยังไม่มีใครบอกให้ข้าไปตายเลยสักคน เจ้านับเป็นตัวอะไรกันจากนั้นทั้งสองฝ่ายก็สู้กันอย่างดุเดือดถึงขนาดทรงจ้านบอกว่าว้าวสะใจจริงๆเอาใหม่เสี่ยวเหยียนก็พูดว่าทรงจ้านพลังฝีมือนับว่าแข็งแกร่งไม่เบาเลยแค่ก้าวเข้าสู่ระดับเซียนยุทธครึ่งก้าวแบบที่ชงชิงพูดดูจากท่าทางน่าจะเข้าเซียนยุทธมานานแล้วด้วยซ้ำถ้าหากไม่ละก็คงจะสู้กับผู้เฒ่ามู่กูไม่ได้แบบนี้แน่นอนเจ้าตัวใหญ่นั่นคงเข้าสู่ระดับเซียนประยุทธ์เต็มตัวตั้งแต่หลายปีก่อนแล้วสินะจือเหยียนเอ่ยขึ้นดีนะไม่เชื่อคำยุยงของเจ้าชงชิงนี่มันเซียนยุทธเต็มตัวเฮ้ยต่างกันจริงๆด้วยกำลังคนของพวกเขาที่บุกมาที่นี่ก็ไม่ต่างอะไรจากตายทั้งเป็นตอนนี้ผู้เฒ่ามู่กูโกรธแค้นส่งจ้านเข้าไส้ เขาถึงกับปลดปล่อยถ้าไม่ตายอย่างเขียนอัคคีปีศาจโลกันออกมา ซงจ้านเองก็ไม่ต่างกัน คืนร่างกายเป็นหมีมังกรเพื่อสกัดการโจมตีนั้น และการโจมตีของระดับเซียนยุทธทั้งสองนั้น ก็ทำให้เทือกเขาแห่งนี้สั่นสะเทือนไปทั้งเกาะ หลังจากการปะทะกันยกนี้ก็สร้างคลื่นกระแทกมากมายขึ้นจนสัตว์อสูรมากมายแตกตื่นวิ่งหนีกันเจ้าละหวาดหลังจากนั้นทำให้พื้นที่ที่พวกเขาใช้ต่อสู้เป็นหลุมขนาดยักษ์ ส่วนผู้เฒ่ามู่กูปราณยุทธในกายก็เริ่มกระสับกระส่าย เสี่ยเหยียนถาม ซงจ้านล่ะ เขาอยู่ในนั้นทางด้านจือเหยียนก็ชี้นิ้วที่หลุม หลังจากนั้นซงจ้านก็ปรากฏตัวพร้อมกับร่างต้นกำเนิดหมีมังกรดึกดำบรรพ์หมีมังกรนั้นเป็นสัตว์อสูรที่ดุร้าย เพราะมันจัดอยู่ในพวกสัตว์ประหลาดบรรพกาล บวกกับในกายมีเลือดของมังกร ตามบันทึกหมีมังกรนี้มีอีกชื่ออันหนึ่งเรียกว่าหมีมังกรศูนย์เก้าหลิว ลายบนเส้นขนตรงหน้าอกมีไว้เพื่อดูเล่นซะที่ไหนเล่า แต่มันเป็นตัวชี้วัดพละกำลัง เล่ากันว่าเมื่อมังกรชนิดนี้มีลวดลายครบเก้าแถบแล้ว สายเลือดแห่งมังกรในกายจะตื่นขึ้น ถึงตอนนั้นหมีมังกรจะผ่านการลอกคราบหากลอกคราบได้สำเร็จ แล้วจะวิวัฒนาการกลายเป็นพญาหมีมังกร ถึงเวลานั้นจะทำลายถล่มดินก็แค่ชูมือขึ้นก็ทำได้อย่างสบาย จือเหยียนพอเห็นแบบนั้นก็เลยบอกว่า ก็แค่หมีมังกรเพราะมีสายเลือดแห่งมังกรถึงได้แข็งแกร่งต่างหากแต่การสามารถควบคุมสายเลือดมังกรนั้น มันก็สามารถพิสูจน์ได้แล้วว่ามันยิ่งใหญ่ขนาดไหน สายเลือดมีความสำคัญต่อสัตว์อสูรเป็นอย่างมาก ตอนข้าเพิ่งมาถึงทวีปมัชชิม ก็เกือบถูกคนของเผ่าหงอสูรฟ้าค้นเจอเลือดของอสูรในแหวนบรรจุข้าก็เกือบไม่รอด เจ้าพูดว่าอะไรนะเผ่าของอสูรฟ้าพวกมันกล้าทำร้ายเจ้างั้นหรือ ยังไม่ถึงขั้นนั้นหรอกเซียวเหยียนกล่าว แต่ข้าเอาปีกของหมออสูรฟ้ามาดัดแปลงเป็น ทักษะยุทธเหินเวหานาสิ ต่อไปถ้าใช้พลังนั้นออกมาแล้วถูกพวกมันจำได้อาจมีปัญหาตามมาภายหลัง จือเหยียนพูดเจ้าวางใจได้ถ้าพวกมันกล้ามาก็ให้พวกมันอยู่ที่นี่ชั่วนิรันดร์ไปเลยเป็นไงล่ะ เซียวเหยียนไม่ค่อยได้สนใจคำพูดของจือเหยียน เขากำลังดูทางด้านซงจ้านที่กำลังสู้กับผู้เฒ่าหมู่กูอย่างดุเดือด หลังจากปะทะกันอย่างดุเดือดอีกพักใหญ่ๆ ทางด้านผู้เฒ่ามู่กูก็คิดในใจว่าตอนนี้ถ้าข้าสู้ตายกับไอ้หมอนี่แล้วข้าอาจจะชนะ แต่ถ้าข้าทำแบบนั้นแล้วจะมีประโยชน์อะไร ข้าเองคงต้องหมดสิทธิ์ในการแข่งขันในการเป็นนักปรุงโอสถอันดับหนึ่งอย่างแน่นอน ข้าไม่สามารถทำแบบนั้นได้ หลังจากผู้เฒ่ามู่กูคิดดูแล้ว เขาก็พูดว่าเซียวเหยียนถือซะว่าคราวนี้เจ้าโชคดี รองานชุมนุมโอสถจบก่อนแล้วกัน เราเซียนพายุทธจะจัดการเจ้าด้วยมือของข้าเอง เซียวเหยียนตอบกลับ ยินดีเสมอถ้าพวกเจ้าต้องการ พอเห็นแบบนั้นแล้วผู้เฒ่ามู่กูก็สลัดจากทางด้านเสี่ยวเหยียน และพูดว่าเสี่ยวเหยียนเก็บชีวิตอันน้อยนิดเจ้าให้ดีๆ จากนั้นเขาก็หายไปในควันมืด